ใส่หอมเจียวแตงกวาไปเลยไหม
นี่คือหนังไก่ทอดใช่ไหมเนี่ย
หนังไก่จ้า
พี่สองชิ้นนี่สับไหมคะ ทำอย่างละชุดละชุดไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวตี
นั่นละอ๋อแฟนเป็นคนใต้เหรอครับ
ใช่แล้ว
เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เขาเขา เอออยู่ตรง อะไรวะวัดสะเรียงอ่ะ
สี่สิบประมาณนี้ห้าสิบ
ที่ไหนนะวัดสะเรียงแถววัดสะเรียงอ่ะ
วัดสะเรียงจังหวัดอะไรครับ
เราอยากกินมัตตบะเนื้อ
มัสบะ
ไม่มี
อ่ะ
มัตตบะเนื้อนะ
เมื่อก่อนข้างหน้ามันมีขายอะล็อกที่หนูที่หนูขายมา
เขาขายแต่ไก่อ่ะ
ตอนนี้เขาเขาไปขายที่บ้านแล้ว ไอ เอาบ้าง อ่าของพี่เอา
ชิ้นเท่าไหร่
ชิ้นละสี่สิบจ้ะ
เอาสองชิ้น
สองชิ้น เอาไก่แยกสองชิ้นแล้วก็ข้าวหมกเปล่าๆก็เป็นข้าวหมกไก่
หมกไก่หนึ่งแล้วก็
อ๋อข้าวหมก
แล้วข้าวหมกแล้วก็ไก่
ข้าวข้าวหมกไก่ห่อหนึ่งแล้วก็ข้าวหมกเปล่าๆห่อหนึ่ง ของพี่สอง
สองครับ เอาน้ำซุปรวมเลยแยกครับ
แยกครับ
แยกนะ
หกห่อไก่ทอดสองห่อน้ำซุปแยกหมดเลย
จ้า ได้จ้า
โอ้โห
นี่คือหนังไก่ทอดใช่ไหมเนี่ย
หนังไก่จ้า
พี่สองชิ้นนี่สับไหมคะ
สับ
ร้อยคงครับ
เอา
หกสองโอเคครับเดี๋ยว
อันนี้ห้าสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกับอันนี้แปดสิบเจ็ดสิบแปดสิบ
หกห่อนี่เป็นไก่ทอดมาแล้วเหรอครับ
ร้อยห้าสิบอ่ะ
ไก่ทอดสองไก่ต้มสี่
เจ็ดสิบกับแปดสิบเออร้อยห้า
ไก่ต้มสี่
อืม
โอเคได้ครับ
น้ำไง
พอไหม
พอพอครับ
อ่าน้ำซุปไปกินถุงให้พี่เขาบ้าง
น้ำซุปถุงเดียวพี่ เดี๋ยวห้องห้องห้องพี่วันนี้ท้อง
เอาเพิ่มหน่อยได้ไหม
อ้าวได้ได้ได้
อ๋อได้ได้ได้พี่ได้ได้
หนูใส่ไปแล้ว ร้อยห้าสิบ
แล้วก็น้ำซุปหกถุง
ใช่น้ำซุปหกเลย
ได้จ้ะ
ของใครของมัน
จ้านั่งก่อนเลยจ้ะ
อะไรนะ
บอกของใครของมันเวลาเขากินน่ะ
อ๋อ
เพราะเดี๋ยวนี้เนาะมันน่ากลัว
ได้ครับ เดี๋ยวลบลบ ลบไก่ต้มครับ
อืม
ปกติมาจะจะมาอีกคนนึงใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่เขาไม่มาเหรอ
มาเฝ้ารถ
อ๋อ <laughs> ไอใส่เครื่องไปเลยเนาะ ว่าจะแยก
นี่ของเขานี่ของเขานี่ไม่ใช่เลย
อ๋อ ตัวตัวที่ใส่ ใส่ไปเลยนะ
ครับ
ลืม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 
ขายดีจนลืม
ขายดี
ลืมเลยอ่ะ ใส่แยกไหมนะ แยกเนาะ
เดี๋ยวรอ งั้นละอ๋อแฟนเป็นคนใต้เหรอครับ
ใช่แล้ว
เป็นคนที่ไหนครับเนี่ย
เขาเขา เอออยู่ตรง
นี่อย่างเงี้ยถุงเท่าไหร่
อะไรวะวัดสะเรียงอ่ะ
สี่สิบแล้วก็อันนี้ห้าสิบ
ที่ไหนนะ
วัดสะเรียงแถววัดสะเรียงอ่ะ
วัดสระเรียงจังหวัดอะไรครับ
อันนั้นน้องชาย
อ๋อน้องชาย
คนนั้นไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เขาไปหากินทางใต้
เออ
ปลุเลยคนนั้นอ่ะปลุทางใต้แรงใต้
ชอบชอบอยู่ใต้อะ ไก่ต้มสี่อ่าแล้วก็หอมเจียวจะใส่ถุงรวมไปไปกินด้วยกันสี่ห่อ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่รวมไม่รวมทุกอย่างไม่รวมเลยเพราะเดี๋ยวเราจะไปแจกคนละห่อคนละห่อ
อ๋อกันนั้นใส่เครื่องมาเลย
ใส่เครื่องใส่เครื่องไปเลยดีกว่าครับจะได้ง่าย
เออใส่ไปเลย
น้ำเป็นแบบ
เลือกก่อนเลยบ้าง ชิ้นละสี่สิบของนี้ห้าไอ้นี่สามสิบเนาะชิ้นเล็ก
เออ ขอห่อเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อะไรนะบัง
ข้าว
เหมือนเดิมห่อละยี่สิบ เดี๋ยวถ้าขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยบอก
ยังไม่ขึ้นหรอก
สี่ห่อนี้ใส่ใส่ถุง นำอย่างละชุดละชุดไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสี่ห่อเนี่ยนะไอ้ไก่ต้ม
แล้วก็ข้างบนอีกสอง
ไก่ต้มสี่ไก่ทอดสอง
สิบกว่าวัน
เออ
เราอยากกินมัสบะเนื้อ
มัสบะ
ไม่มี
อ่ะ
มัสบะเนื้อนะ
เดี๋ยวพี่รอแป๊บนึง เดี๋ยวรอแป๊บ
เมื่อก่อนข้างหน้ามันมีขายอะล็อกที่หนูที่หนูขาย
เขาขายแต่ไก่อ่ะ
ตอนนี้เขาเขาไปขายที่บ้านแล้ว ไอ้บ้านนู่นอยู่แถวไอ้อะไรเดี๋ยวบัง
อ๋อ
อ่าอะไรนะ
ท่าสะไอ้เนี่ย
ท่าทอง
ท่าเออท่าทอง
แถวท่าทองอะครับ
แถวท่าทองอ่ะเขาไปอยู่ เขาไม่มาขายที่นี่แล้วเมื่อก่อนเขาขายอ่ะ ที่ติบัง
ตอนนี้หาของกินยาก
ใช่
อยุธยายังพอมีกินนะ
อยุธยาคนอิสลามเยอะกว่าครับ
ใช่ใช่แล้วของกินยังพออร่อยนะ
แถว
ใช่ใช่ อยุธยาคนจะเยอะ
แถวหน้าวังอ่ะของกินอิสลามเยอะ
อืม อร่อย
เวลาหนูขี่ไปก็ จะไปหากินแถวนั้นอ่ะ
ไม่งั้นก็ต้องกรุงเทพเลยถึงจะอร่อย
หน้าวังอ่ะอิสลามเยอะ เออ
อันนั้นน้องชาย
อ๋อน้องชาย
คนนั้นไม่อยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
เขาไปหากินทางใต้
เออ
ปลุเลยคนนั้นอ่ะปลุทางใต้แรงใต้
<laughs>
ชอบชอบอยู่ใต้อะ ไก่ต้มสี่อ่าแล้วก็หอมเจียวจะใส่ถุงรวมไปไปกินด้วยกันสี่ห่อ
ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่รวมไม่รวมทุกอย่างไม่รวมเลยเพราะเดี๋ยวเราจะไปแจกคนละห่อคนละห่อ
อ๋อกันนั้นใส่เครื่องมาเลย
ใส่เครื่องใส่เครื่องไปเลยดีกว่าครับจะได้ง่าย
เออใส่ไปเลย
ยาวใส่เครื่อง
เลือกก่อนเลยบ้าง ชิ้นละสี่สิบของนี้ฮัทไอ้นี่สามสิบเนาะชิ้นเล็ก
เออ เขาห่อเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อะไรนะบัง
ข้าว
เหมือนเดิมห่อละยี่สิบ เดี๋ยวถ้าขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็บอก
ยังไม่ขึ้นหรอก
ใส่หอมเจียวแตงกวาไปเลยไหม น้องเขาใส่ห่อ